สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้เรามาเล่น pickacard กันกับหัวข้อที่ว่าคนที่อยู่ในใจของคุณเนี่ย เขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรในตอนนี้นะคะ เวลาทีม A แล้วก็ทีม B นะคะ เวลา time stamp เนี่ย เดี๋ยวจะลงไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์ให้แล้วนะคะ ทำจิตสมาธินิ่งๆ นึกถึงหน้าของคนที่คุณอยากรู้ ลืมตามาชอบไพ่การ์ดใบไหนให้เลือกใบนั้นนะคะ ทีม A แล้วก็ทีม B ให้เวลาเลือก 5 วินาที หากใครใช้เวลาเลือกนาน ให้กด pause ค้างไว้นะคะ เริ่มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคุณทีม A นะคะ เราจะยังไม่ หงาย card นะ เพราะว่าจะเป็นความรู้สึกลึกๆของเขานะคะ ที่ลึกๆในใจที่เขามีต่อคุณในตอนนี้นะ อย่างที่บอกกันทุกคลิปว่าการอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้นดูไปเป็นแนวทางนะคะ ดูไปเป็น guideline ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป เรามาเริ่มขอดูพลังงานความสัมพันธ์ของคุณกับเขา พลังงานของคุณก่อนนะคะ ไพ่3ถ้วย ไพ่3ถ้วยติดมา2ใบก็เอา2ใบเลยนะ ไพ่6เหรียญ ทีนี้เนี่ยไพ่ The Magician เอาจริงๆแล้วว่าความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่1เป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เหมือนคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว บางคนก็ เป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่ให้อีกฝ่ายหนึ่ง มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ เล่นเกมนะคะ เล่นเกมหมายถึงว่า พอวิ่งตามเขาวิ่งหนี พอวิ่งหนีเขาวิ่งตามแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ แบบมาเล่นกับใจมากๆเลยอะ หรืออีกในกรณีหนึ่งก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองอะค่ะ ก็อยากจะพูดคุยปรับความเข้าใจกับเขา คืออาจจะมีคำถามบางอย่างที่คุณอยากถามเขา มีคำพูดบางคำที่คุณอยากบอกเขาประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเนี่ย จะเป็นกรณีที่อยากกลับมาพูดคุยกลับมาปรับความเข้าใจกันซะมากกว่า คุณเองคุณก็พร้อมที่จะเข้าใจเขาหรือให้อภัยเขาเหมือนกันนะคะ มาทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะว่า คนที่อยู่ในใจของคุณเนี่ย ลึกๆแล้วเขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ 5เหรียญ มีความไม่มั่นใจอยู่เหมือนกันนะ6ไม้เท้า 10ถ้วย 2เหรียญ Strength สิ่งที่เขาคิดเลยอ่ะคืออันดับแรกเขารู้ว่า ในความคิดของเขาอันนี้เป็นในความคิดของเขานะคะเขาไม่สามารถที่จะตอบสนองหรือให้ ในสิ่งที่คุณต้องการได้ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าตอนนี้ยังไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันเขายังไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับคุณนะคะ คนคนนี้เหมือนลึกๆหรือนิสัยตัวตนของเขาอะเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองนะ เขาไม่มั่นใจว่า ถ้าเกิดกลับมาพูดคุยหรือแม้กระทั่ง ไม่มั่นใจว่าเขาเนี่ยได้ เขาทำในสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย เขาไม่มั่นใจว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า อีกในหนึ่งอะค่ะ อันนี้เป็นกรณีหนึ่งนะ เขารู้สึกว่า คุณให้เขามากเกินไป บางทีอะค่ะการที่ฝ่ายหนึ่งได้รับมากเกินบางทีมันจะมีความอึดอัดอยู่ในนั้นนะ แต่ด้วยความที่แบบว่าตอนคบกันดีกันก็ดีอะนะ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่ามีอีกฝ่ายหนึ่งคอยตามติดอีกฝ่ายหนึ่งมันก็จะมีความแบบไม่สมดุลนึกออกใช่ไหมคะ เขาคิดว่าคุณไม่ค่อยดูแลตัวเองหรือไม่ค่อยให้ความสำคัญกับตัวเองเลยคือคุณให้ความสำคัญกับเขาจนบางที คุณหลงลืมละเลยตัวคุณเอง เขาเหมือนกับคนที่มีความคิดที่ว่าไม่มั่นใจว่าเขาจะพาความสัมพันธ์นี้ไปรอดไหมเพราะ ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะคะว่าคุณน่ะพยายามประคับประคองให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินต่อมันไปต่อได้ในความสัมพันธ์คุณพยายามทุกอย่างคุณแบ่งรับแบ่งสู้ ในความสัมพันธ์นะคะ เขารู้สึกผิดหวังในตัวเขาเองว่าเขาไม่ได้เป็นคนรักที่ดีพอ หรือแม้กระทั่งไม่ได้ทำให้คุณภาคภูมิใจที่มีเขาอยู่ สมมุติว่าคุณเป็นคนที่มีความขี้น้อยใจอันนี้เราดูแบบไม่เข้าข้างใครนะคะเขาก็จะรู้สึกว่า เขาไม่ได้ดีพอนะอันนี้เป็นแบบในกรณีที่คุณขี้น้อยใจแต่ถ้าเป็นกรณีที่ตัวเขาอะค่ะบางทีแล้วการที่เขาก็จะมีความคิดที่ว่าเฮ้ยเขาดีได้เท่านี้แต่ถามว่าตัวเขาอะ สิ่งที่เขาคิดถึงคุณคือการที่อยู่ด้วยกันกับคุณ การที่ได้มีเวลาร่วมกันกับคุณน่ะ เขามีความสุขจริงๆ คือคุณเข้าไปเติมเต็ม บางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไปในชีวิตของเขาให้มันครบเครื่องให้มันสมบูรณ์แบบ คุณเป็นคนเก่งมากๆในความคิดของเขาตอนนี้นะคะ คุณอาจจะมีความแกร่ง มีความกล้า มีความเด็ดเดี่ยวมากกว่าแต่ก่อน จริงๆแล้วคนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่เหมือนมีอีโก้สูงเหมือนกัน และถ้าเรายิ่งพยายามแบบเค้นต้องพูดคุยตอนนี้เขาจะเหมือนยิ่งหนีนะ ฉะนั้นเราอาจจะ ปล่อยๆไปก่อนนะคะ ไพ่สเตนเนี่ย เอาจริงๆเราเป็นไพ่แห่งคนเก่ากลับมา คนคุยเก่ากลับมา เขาเองเขาก็มีความคิดนะ พอไพ่2เหรียญด้วย ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เอาจริงๆเขาก็รู้ว่าเขาก็พยายามที่จะเอาชนะคุณเหมือนกัน เราก็รู้ด้วยว่า เขาเป็นคนผิดจริงๆ แต่ตอนนี้เหมือนกับแบบ คนที่นึกถึงว่าถ้ากลับมาคุยเนี่ย ปัญหาต่างๆ นิสัยตัวตนของแต่ละคนเนี่ย จะนำพาความสุขกลับมาในความสัมพันธ์อีกไหม สามไม้เท้า 6ดาบ 7ดาบ ในตอนนี้มีความลังเลนะนี่ในตัวของเขา 5ไม้เท้า ลังเลสับสน 1เหรียญ พอเขากลัวทำไม่ได้อย่างที่เขาพูด หมายถึงว่าการที่จะกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขารู้ว่าเขาจะต้องมีคำมั่นสัญญากับคุณนะคะ ทีนี้เนี่ย เขาคิดนะ ในตอนนี้คือคิดเลย รู้สึกถึง คือ ในการส่งข้อความหาคุณน่ะ แล้วก็มีการแอบดูแอบส่องคุณด้วย นะคะ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์มันจบลงหรือยุติหรือมีระยะห่างอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากไปต่อ แต่ด้วยหลายๆอย่างมันมี5ไม้เท้าเกิดขึ้นบางทีเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่ได้ทะเลาะกับตัวเอง มันก็จะมีปัจจัยอื่นๆที่ ทำให้เขาแบบยังไม่สามารถที่จะ เฮ้ยแน่ชัดว่าจะกลับมาพูดกับคุณได้ บางที5ไม้เท้า มีปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามา การงานเข้ามา หรือชีวิตค่อนข้างยุ่งเหยิง หรือแม้กระทั่งนะคะ อย่างที่บอกไปว่า เขากำลังเหมือนกับคนที่สับสนนะ energy อะ เพราะเขารู้ว่าคุณต้องการอะไร The Death 4ดาบ ราชาถือดาบ ตัวเขาเหมือนกับ อยากพักฟื้นนะคะ มีความรู้สึกอยากพักในเรื่องราวของความรัก บางทีคนคนนี้เป็นคนที่ คิดมากเกินไป ใช้เหตุและผลมาก นำทาง ใช้เหตุและผลนำความรู้สึก นั่นหมายถึงว่า บางทีอัตตาของคนคนนี้ยัง มีอยู่สูงนะคะ ทิฏฐิของเขา ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยทะเลาะกันบ่อยในสิ่งที่เขาคิดตอนนี้คือ ถ้าเกิดกลับมาคบกัน กลับมาเริ่มความสัมพันธ์ กลับมาพูดคุยกันใหม่เนี่ย มันจะดีต่อทั้งคู่ไหม ซึ่งถามว่าในความนิ่งของเขาอะ ในความนิ่งของเขาไม่ใช่เขาไม่คิดเรื่องของคุณเลยนะ เขาก็ยังไม่ได้แบบ ถึงกับขนาดปล่อยวางเรื่องของคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะมีก่อนหน้าที่ทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกัน น่าจะมีคำพูดอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง แล้วก็ทำให้คุณเหมือนเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เขาก็รู้ด้วยว่าคุณน่ะอดทนกับเขาอะมามากแล้ว นะ ไพ่6ถ้วย 9เหรียญ การห่างกันครั้งนี้บางทีอะ คนคนนี้ คิดถึงคุณมากกว่าตอนอยู่ใกล้กันอีก คือระยะห่างอ่ะมันทำให้มีความนึกถึงกัน นึกออกใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกลึกๆนะคะ ที่เขามีต่อคุณกัน เขาต้องการให้คุณให้อภัยเขา บางทีเป็นการให้อภัยที่ เขาไม่อยากให้คุณแบกความหนัก แบกความเศร้า แบกความเสียใจในความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น นะคะ เดี๋ยวมาขอดู การไอ้นี่หน่อย เขาไม่อยากให้คุณทุกข์ใจเพราะเขาอะค่ะ เขาคิดถึงคุณมากนะ คนคนนี้มีความอ่อนแอในจิตใจอยู่เหมือนกัน มีความดาว มีความดิ่ง ถามว่าเขาลืมคุณได้หรือยัง จะบอกว่าไพ่เดอะมูนเขายังไม่ลืมคุณ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะลืมคุณได้นะคะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับชาวทีม B นะคะ ที่เลือกไพ่คลิปนี้ ที่เลือกไพ่การ์ดนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปเปิดการ์ดที่หลังนะคะ เพราะว่าเป็นความรู้สึกลึกๆของเขา ทีนี้การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ดังนั้นดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็น guideline นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ เรามาเริ่มกันเลย ขอดูพลังงานฝั่งของคุณก่อนนะคะ ที่มีต่อเขาไพ่10ไม้เท้า ไพ่7ไม้เท้า ไพ่9ดาบ เดี๋ยวขอดู9ดาบหน่อย เด็กถือดาบ เอาจริงๆแล้วว่าพลังงานของคุณพอนึกถึงความสัมพันธ์นี้ คุณนึกถึงความเหนื่อย นึกถึงความหนัก นึกถึงความพยายามเท่าไหร่มันก็ไม่เป็นผลสักทีหนึ่ง นะคะ ความรักครั้งนี้เหมือนมันหนักมาก แล้วมันเหนื่อยมากที่คุณจะต้องแบกรับอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย 10ไม้เท้าคือแบก ไม่ว่าจะเป็นการแบกในเรื่องของความรู้สึก แบกความอดทน แบกความเครียด หรืออะไรก็แล้วแต่คือคนเราอะค่ะ พยายามในความรักมันเหนื่อยอยู่แล้ว มันมีความเครียดอยู่แล้ว แล้วก็พลังงานของคุณอะเอาจริงๆแล้วจะมีส่วนหนึ่งที่ยัง ขออนุญาตใช้คำว่ายึดติดอยู่ที่เขา นะคะ ยึดติดอยู่ที่เขา บางคนจะไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะคะ ภาพความทรงจำบางทีนอนอยู่ก็น้ำตาไหลอะไรประมาณนี้ด้วยก็ได้ นอนไม่ค่อยหลับ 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 มีความเครียดบางคนถึงกับขนาดซึมเศร้าเลยก็มี แต่คุณ อีกหน่อย ถ้าเกิด energy ของคุณยังอยู่ในตอนนี้นะคะ อีกหน่อยสักพักเด็กถือดาบคุณจะดีขึ้น ทีนี้เด็กถือดาบก็คือโอเค ก็อยากพูดอยากคุยอยากปรับความเข้าใจแหละ แต่คุณจะไม่พยายามเข้าหาหรือไม่ทำอะไร ไม่ทักทายหรือไม่อะไร แบบที่ผ่านมาหรือบางทีแบบส่องก็จะส่องนานๆทีอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ บางทีแล้วความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณเหนื่อยมาก เพราะว่าอีกในหนึ่ง คุณต้องพยายาม นอกจาก การใช้ชีวิตของตัวเองแล้ว คุณยังต้องพยายามทำให้ความรักมันแบบ มันคงอยู่ แต่ดูเหมือนก้าวดาบมันไม่คงอยู่ให้นะคะ มาดูความคิดของเขาแล้วนะ ลืมพูดค่ะ ขอโทษค่ะ 8 ดาบ 8 ดาบ ราชาถือดาบ ดาบหักด้วย ไพ่ใบนี้ดาบหักนะเนี่ย The Love The Empress ไม่ใช่ The Empress ขอโทษค่ะ 6 ดาบ เดี๋ยวขอดู โอเค ความคิดของเขาเหมือนเขาจำกัดกรอบความคิดของตัวเขาเองอยู่อะ คนนี้เป็นคนเอาแต่ใจนะ เป็นคนเอาแต่ใจแล้วก็ไม่แน่ใจว่า ตอนที่ทะเลาะกันกับคุณเลิกลากับคุณเนี่ย เขาได้ไปพูดให้ คนรอบข้างฟังหรือเปล่าว่า คุณเป็นแบบนั้นคุณเป็นแบบนี้ ทำให้คนรอบข้างไม่ชอบคุณไปด้วยนะ หรือแม้กระทั่งนะคะ คำพูดของเขาหรือการกระทำของเขาน่ะ ในวันนั้นที่ได้ตัดสินใจ เลิกลาหรือพูดอะไรหรือทำอะไรทำร้ายจิตใจคุณ เขารู้สึกว่าเขา คิดผิดที่ ทำแบบนั้น สิ่งที่เขาคิดเลยอะค่ะ คือเหมือนเขากำลังโทษตัวเขาเองอยู่ เขาไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์มันจบลง แล้วก็อีกในหนึ่งอะค่ะ เขารู้ด้วยว่าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่าง แต่เป็นเขาเองเนี่ยแหละ บางทีอะเขาแทบไม่ต้องทำอะไรเลย คุณก็มองเขาดีเลิศเลอมากเลย บางทีเขาแค่ให้ลูกอมคุณ1เม็ด คุณดีใจเหมือนเขา ซื้อโรงงานทำลูกอมให้ อันนี้คือการเปรียบเทียบนะคะ แต่บางทีมันจะดูแรงหน่อย เขาเคยคิดว่าเขาตัดคุณได้ง่ายๆ แต่พอเอาเข้าจริง ยิ่งเขาพยายามตัด สิ่งต่างๆที่คุณคอยทำดีให้กับเขา ยิ่งชัด แล้วคุณเป็นคนพยายามในความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ คุณจะพยายามทำดีทำทุกอย่างให้กับเขา ในตอนนี้เขามีความแอบคิด ด้วยว่าแอบหึงแอบโกรธหรือมีการแอบหวงว่า ถ้าเกิดคุณทำในสิ่งที่ คุณทำให้กับเขาแล้วคุณไปทำให้กับคนอื่นเนี่ย เขาไม่โอเคแน่ๆ เขาไม่อยากเห็น เขาไม่อยากรับรู้ อีกในหนึ่งนะคะ ในตอนนี้เขามีความเครียด เหมือนกัน มีความทุกข์หนัก มีการเจอปัญหา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาตอนนี้ทำให้เขานึกถึงคุณ เพราะว่าอะไรตอนมีคุณอยู่ด้วยคุณคอยช่วยแก้ปัญหาให้กับเขา นะคะ หรือแม้กระทั่งแบบอยู่กับคุณเขาไม่มีปัญหาอะไรเลยอ่ะประมาณนี้เพราะว่ามีคุณคอย support คอยพยายามอยู่ตลอดเวลา เขาเหมือนเป็นคนที่ ภายนอกดูนิ่งนะในตอนนี้แต่ภายในใจ เหมือนปั่นป่วนอะ คืออยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่สุข บางทีก็มีความโกรธ บางทีก็มีความโมโหนะ คนคนนี้เป็นคนที่ดูแล้ว เป็นคนที่มีความอารมณ์ร้อน เป็นคนที่มีความใจร้อน ทำอะไรโดยขาดสติความยั้งคิดอยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่พูดจารุนแรงมากๆอะนะคะ เนี่ยมาทั้งอัศวินถือดาบ อัศวินถือไม้เท้า เขาเป็นคนที่ทำอะไรแบบ ใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลน่ะ หนึ่งไม้เท้า แล้วพอมาตอนเนี้ยอยากกลับมาแล้ว หนึ่งไม้เท้าอยากเริ่มกันใหม่ เขารู้สึกว่า เฮ้ย คุณน่าจะให้โอกาสเขานะคะ The Fool สองดาบ เอาจริงๆแล้วอะเขาเคยคิดว่าถ้าเกิดเขาไปเริ่มชีวิตใหม่ เขารู้สึกว่าเขาน่าจะมีความสุขมากกว่า แต่ไพ่สองดาบเกิดขึ้นคือมันไม่ใช่ เขากลับไม่มีความสุขเลย ไพ่สองดาบคือการอยู่เงียบๆ การอยู่กับตัวเองนะคะ คนคนนี้อาจจะตอนที่เลิกลาหรือจบความสัมพันธ์กับคุณน่ะ อาจจะมีการลำพองใจ เฮ้ย เป็นอิสระแล้วอะ แต่พอไปไปมามาเป็นสองดาบ ทำไมเขาเหมือน คนเนี้ยจาก energy จากจับจามหน้าไพ่ที่สรุปได้เลยว่าเหมือนคนที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองคิดผิดอ่ะ มันเด่นมากๆนะคะ ในตอนนี้นะ คิดผิดในสิ่งที่เขาได้เลือกทำ คิดผิดในสิ่งที่เขาได้ตัดสินใจลงไป เพราะตอนอยู่กับคุณน่ะ เอาจริงๆแล้วเขาสบายมากเลยนะ ไม่รู้ว่าสบายยังไง สบายใจหรืออะไรก็แล้วแต่ เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณอาจจะมีความนิ่งขึ้นหรือมีความเด็ดขาดมากยิ่งขึ้น จนเขารู้สึกว่าเขาไม่แน่ใจแล้วว่าตอนนี้คุณยังรัก เขาเหมือนเดิมอยู่ไหม ยังยอมเขาเหมือนเดิมอยู่ไหม เพราะราชินีถือดาบเมื่อกี้คือคุณดูท่าทางเหมือนแบบ คุณไม่ได้ตึงใส่เขาอะ แต่คือคุณนิ่งกว่าแต่ก่อนนะคะ จากเคยร้องขออะไรแบบนี้ก็ได้นะ 2เหรียญ3ดาบ เขาได้ทบทวนแล้วนะว่าสิ่งที่เขาได้พูดหรือได้ทำลงไปอ่ะ มันทำให้คุณเจ็บหนักจริงๆจากคำพูดของเขาจากการสื่อสารของเขา สิ่งที่เขาอยากบอกคุณคืออะไร คุณดูแลเขาดีมาก แล้วก็ คุณเป็นคนที่อ่อนโยนกับเขามากที่สุด เป็นคนที่จริงใจกับเขามากที่สุด เป็นคนที่ทุ่มเทกับเขามากที่สุด ซึ่งมันตรงกับไปนี่เลยอะ เขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะคะ เพื่อความสัมพันธ์ แล้วก็ การห่างกันครั้งนี้ทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากยิ่งขึ้น The Hangman ถ้าเกิดว่าถามว่าเขาเอาคุณเรื่องราวออกจากหัว ได้หรือยังยังนะคะ The Hangman แต่คนนี้ยิ่งไปทำอะไรยิ่งตามตื้อหรือยิ่งให้เขาแบบตอบคำถามหรือปรับความเข้าใจเขาจะยิ่งผลักห่างคุณดูแลตัวเองให้ดีเดี๋ยวคนนี้กลับมาเองนะคะ แต่ก็อาจจะระยะเวลาอาจจะไม่เท่ากัน ลึกๆในใจของเขาอย่างที่บอกไปว่าแน่นอนว่า คุณคือความสบายใจของเขาอะคือเขาได้อยู่กับคุณแล้วเขามีความเย็น มีการรู้สึกว่าคนเรารู้สึกว่าได้พักผ่อนแน่นอน คุณเป็นคนทำทุกอย่างไง เขาก็เลยแบบเหมือนคนได้พักผ่อนอะนะคะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ